ลบออกจากแถบทางลัดใน Facebook
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม 1414 plus วันนี้จะมาทำสื่อการเรียนรู้เรื่อง ลบออกจากแถบทางลัดใน Facebook เริ่มต้นที่ระบบปฏิบัติการ iOS กันก่อน เดี๋ยว Android จะตามมานะจ๊ะ ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยแล้วก็
อาอยู่ข้ามไลน์รายการ Facebook
หา Facebook ให้เจอครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดไม่มีการทำงาน
1 นิ้วแตะ2ครั้งเปิดเข้าไปเล่น Facebook กันเลย
Facebook รูปโปรไฟล์ ปุ่ม
จะอยู่ที่แท็บฟีดข่าวนะครับ เป็นประจำเราจะมาสร้างโพสต์กันไหมหรือจะไปอ่านฟีดข่าวต่างๆ
สร้างโพสต์ปุ่ม น้องพึ่งนนทบุรีอยู่ที่บ้านของฉัน Outdoor Enthusiast
อุ้ยน้องพึ่งทำไมเอ่ย อ้าว
โจเมืองนนท์เมื่อวานนี้เวลาภูผานบสกุลอยู่กับดารารัฐสวัสดิ์สดเทวิเลเวนคาที่พนาคานาพาโซเลือกอยู่ฟีดข่าว
ขายของอีกแล้วพี่โจเรามีอะไรเอ่ย อ้าว คุณภูผา นี่แหละครับ
ปุ่มทับ1 จาก6
จะอยู่ในหน้าฟีดข่าวเป็นประจำแต่แท็บด้านล่างที่อยู่แท็บล่างสุดเลยครับบนระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยครับตัว navigation หรือแท็บการนำทางเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ตั้งแต่ซ้ายสุดมาขวาสุดนะครับตัวที่เป็นค่ามาตรฐานก็คือตัวฟีดข่าว ตัวการแจ้งเตือนตัวเมนูนะครับส่วนแท็บอื่นๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มลบ หรือลด จะลบหรือจะลดก็ได้ตามแต่ใจต้องการกันครับโอเคเราขอมาโฟกัสที่แท็บฟีดข่าวด้านล่างซ้ายมือสุดเนาะ
เลือกอยู่ฟีดข่าวปุ่มทับ1จาก 6
เนี่ยครับฟีดข่าวนะครับผมตอนนี้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับเราลองสำรวจโดยการปัดขวาครับแต่ละคนมีเท่าไหร่ของผมมีต้อง6อันเหรอโอ้เยอะงั้นเลยเหรอปัดขวาครับ
Watch ปุ่มทับ 2จาก6
ผมใช้งาน voice over นะครับอันนี้ voice เอาไว้ดูวิดีโอนะครับปัดขวาครับ
โปรไฟล์ของคุณ ปุ่มทับ3จาก6
นี่ครับโปรไฟล์ของคุณโอ้โห
กลุ่ม ปุ่มทับ4จาก6
กลุ่มอันนี้ผมปัดมาขวามาต่อแล้วนะเป็นกลุ่มอันที่4จาก 6อันนี้การแจ้งเตือนอันที่5จาก6ปัดขวาต่อ
การแจ้งเตือน ใหม่5 ปุ่มทับ 5จาก 6 เมนู Facebook ปุ่มทับ6จาก6
เมนู Facebook กลุ่มที่ปุ่มที่6จาก6ตรงนี้แหละครับมาตรฐานที่เรา ค้างเอาไว้ก็คือตัวฟีดข่าวการแจ้งเตือนแล้วก็เมนูเนี่ยให้อยู่บน navigation bar หรือตัวเมนูการนำทางเนี่ยดีที่สุดแล้วแต่ทางลัดอื่นๆเนี่ยครับซึ่งเป็น shortcut เนี่ยจะให้มีหรือไม่ให้มี สามารถที่จะจัดการได้ด้วยตนเองนะครับในสื่อการเรียนการสอนบทนี้นะครับจะพาให้คุณสามารถที่จะเอาทางลัดที่คุณไม่ต้องการออกไป อย่างนี้ต้องไล่ออกอย่างนี้ต้องไล่ออกไม่ใช่แล้วเอาออกแค่นั้นเองเอาออกแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเอากลับคืนมาไม่ได้เอากลับคืนมาได้ครับเดี๋ยวไปตามเรียนรู้กันในบทหน้านะบทนี้เอาออกกันก่อนครับ เราสำรวจที่แท็บด้านล่างสุดเนี่ยตั้งแต่ซ้ายมาขวาแท็บไหนไม่ต้องการครับเดี๋ยวผม ก็มี3แท็บเนาะที่ไม่ใช่แท็บมาตรฐานเนาะ
การแจ้งเตือน กลุ่ม ปุ่มทับ4จาก6 โปรไฟล์ของคุณปุ่มทับ3จาก 6 Watch ปุ่มทับ2จาก6
เนี่ยมีกลุ่ม โปรไฟล์ของคุณ เนี่ย Watch ตัวแท็บ Watch แท็บโปรไฟล์ของคุณแท็บกลุ่มแท็บไหนที่คุณไม่ต้องการบ้างหรือแต่ละคนเนี่ยจะมีจำนวนแท็บไม่เท่ากันนะครับและไม่เหมือนกันด้วยบางคนชอบไปดูเกี่ยวกับเรื่องหาคู่ก็จะมีแท็บหาคู่ขึ้นมาบางคนไปดูแท็บอื่นๆก็จะมีแท็บอื่นๆเพิ่มเข้ามาบางคนมี Marketplace บางคนมีนู่นมีนี่มีนั่นแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แท็บไหนที่นอกเหนือจากฟีดข่าวการแจ้งเตือนและเมนู ลบออกไปได้นะจ๊ะทำยังไงครับ อย่างเช่นเอาอะไรก่อนดีเอากลุ่มนะเอากลุ่ม
โปรไฟล์ของกลุ่มปุ่มทับ4จาก6
เอากลุ่มที่อยู่ตรงกลุ่มที่เนี่ยแท็บที่4จาก6เนี่ยเอาออก เทคนิคที่ 1 วิธีการที่ 1 ครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งแต่และครั้งที่ 2 ค้างไว้บนหน้าจอครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง และครั้งที่ 2 ค้างไว้บนหน้าจอครับ1เริ่มเลย 1 นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้ตึ๊ดตึ๊ด ได้ยินเสียงแล้วปล่อย
ปิดปุ่ม
ตึ๊ดตึ๊ด
เปิดใช้งานเพื่อปิดมุมมองนี้
จะมีปุ่มปิดนะครับ ให้ปัดขวามา
กลุ่ม
กลุ่มก็คือเป็นชื่อแท็บนี้นะ ปัดขวามา
ค้นหาผู้คนที่มีความสนใจเหมือนกัน
นี่เป็นรายละเอียดนะ ปัดขวามา
ปิดจุดการแจ้งเตือนปุ่ม
ปิดจุดการแจ้งเตือน ปัดขวามา
ลบออกจากแถบทางลัด ปุ่ม
นี่เจอแล้วครับ ลบออกจากแถบทางลัดปุ่ม เจอปุ่มนี้ครับ ปัดขวาอีก
ลบออกจากแถบทางลัด ปุ่ม
เนี่ยคือปุ่มสุดท้ายเลยครับ ลบออกจากแถบทางลัดปุ่มเนี่ยครับ ปัดขวาจนสุดแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ลบออกจากแถบทางลัดปุ่มปุ๊บปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งธรรมดา
เตือนลบกลุ่มออกใช่ไหม
เขาจะถามว่าลบกลุ่มออกใช่ไหม ปัดขวาอีก
คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบกลุ่มออกจากแถบทางลัดของคุณ คุณสามารถหาได้ในภายหลังในเมนู
เนี่ยครับ แน่ใจไหมว่าต้องการลบ แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าสามารถนำกลับคืนมาได้จากแท็บเมนู โอเคครับ ปัดขวาต่อ
ยกเลิก ปุ่ม
ถ้าแบบว่าการตัดสินใจนี้กดผิดก็กดยกเลิกไปนะ ยังไม่ทำยังไม่ลบ ปัดขวาอีกครับ
ลบออก ปุ่ม
ถ้าคุณต้องการลบออกจากแท็บเมนูนี่จริงๆ ก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่มลบออกเนี่ยครับ
ลบออกปุ่ม
ลบออก 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ลบออก ไปแล้ว
Facebook หัวข้อ
ตอนนี้เราลองไปที่แท็บด้านล่างครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ฟีดข่าว
เลือกเธอทำให้ได้รู้เลือกอยู่ฟีดข่าว
อ้าว
ปุ่มทับ1จาก5
แตะไม่โดน เหลือ 5 อันแล้วครับ เหลือ 1 จาก 5 ลองปัดขวาดูครับ
Watch ปุ่มทับ2จาก 5 โปรไฟล์ของคุณ
นี่ watch
ปุ่มทับ3จาก5
อ้าว กลุ่มหายไปแล้ว ปัดขวาไป
การแจ้งเตือนใหม่
อ้าวกลุ่มไปแล้ว
5 ปุ่มทับเมนู Facebook ปุ่มทับ5 จาก5
เอาออกอีกสักอันดีกว่า เป็นเทคนิคที่ 2 ครับ ปัดซ้ายย้อนกลับมาผมเอาอะไรออกดี
การแจ้งเตือนโปรไฟล์ของคุณ Watch ปุ่มทับ 2จากโปรไฟล์ของคุณปุ่มทับ 3จาก 5 Watch ปุ่มทับ2จาก5
ระหว่าง watch กับ โปรไฟล์ของคุณเอาอะไรออกดีเนาะ เอา watch ออกดีกว่าเนาะ เอา watch ออกดีกว่า คือบางอย่างเอาออกไปแล้วก็อาจจะ เอากลับคืนมาได้นะ แต่ว่ามันก็มีขั้นตอนลึกๆอยู่เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ การที่จะลบอะไรออกตรวจสอบให้ดีๆนะอ่ะเราเอาแท็บไหนออกดี
โปรไฟล์ของคุณปุ่มทับ
โปรไฟล์ของคุณหรือ
Watch ปุ่มทับ2 จาก5
watch อ่ะ watch ก็ได้นะ เอา watch ออกดีกว่า ไม่ค่อยดูวิดีโอ เพราะชอบดูการถ่ายทอดสดอันอื่นๆมากกว่า อ่ะโอเค watch นะครับ เราอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ บางคนบอกว่า 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ครั้งที่ 2 ค้างไว้ไม่ถนัดแม่แตะค้างค้างยังไง 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ครั้งที่ 2 ค้างยังไง ค้างไม่ถูก หรือค้างไม่เป็น หรือเมาค้างไม่ใช่แล้วอ่ะต้อง มีเทคนิคที่ 2 ครับ เทคนิคที่ 2 ก็คือใช้ 1 นิ้วแตะ 3 ครั้ง ตึกตึกตึกแต่ไม่ต้องแช่นะตึกตึกตึกรัวๆไปเลย ตึกตึกตึก ลองนะครับ ลอง
โปรไฟล์ Watch ปุ่มทับ 2จาก 5
เจอ watch นะครับ แล้ว 1 นิ้วแตะ 3 ครั้ง ตึกตึกตึก นี่ครับ เปิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
ปิดปุ่ม เปิดใช้งานเพื่อปิดมุมมองนี้
ปัดขวามาครับ
Watch
เนี่ยหัวข้อ Watch นะครับ แท็บ Watch ปัดขวามาครับ
ค้นหารายการเดิมและวิดีโอยอดนิยม
นี่เป็นรายละเอียดของหัวข้อนี้ปัดขวาครับ
ปิดจุดการแจ้งเตือนปุ่ม
ปิดจุดการแจ้งเตือน ปัดขวาครับ
ลบออกจากแถบทางลัดปุ่ม
นี่ครับ ลบออกจากแถบทางลัด พอเจอปุ่มนี้ครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ลบออกจากแถบทางลัดปึ๊บปึ๊บ
เตือน ลบ Watch ออกใช่ไหม
คุณแน่ใจไหมปัดขวา
คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบ Watch ออกจากแถบทางลัดของคุณ คุณสามารถหาได้ในภายหลังในเมนู
นี่เอากลับคืนได้ด้วยนะ ไม่ต้องกังวล เพราะมันเป็นแค่ shortcut หรือทางลัดเท่านั้น ปัดขวาครับ
ยกเลิก ปุ่ม
ถ้ากดผิดอย่าลืมยกเลิก แต่ท่านแน่ใจว่าต้องการลบปัดขวาอีกครับ
ลบออก ปุ่ม
ก็ลบออกครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ลบออกไป ตอนนี้แท็บข้างล่าง
Facebook หัวข้อ
ที่ดูด้านล่างซ้ายมือสุดก็เป็น
ลบ Watch ออกแล้ว เลือกอยู่ฟีดข่าวปุ่มทับ1 จากโปรไฟล์ของคุณปุ่มเลือกอยู่
เนี่ยบอกแล้วด้วย ลบ Watch ออกแล้วด้วย เนี่ย
ฟีดข่าว ปุ่มทับ1จาก4 โปรไฟล์ของคุณปุ่มทับการแจ้งเตือนใหม่
ฟีดข่าวโปรไฟล์ของคุณ การแจ้งเตือน
5 เมนู Facebook เมนู
เมนู
Facebook ปุ่มทับ 4 จาก4
Watch ก็ไปแล้วกลุ่มก็ไปแล้ว เอาโปรไฟล์ออกดีไหม
เลือกอยู่ฟีดข่าว ปุ่ม โปรไฟล์ของคุณปุ่มทับ 2 จาก4
มาที่โปรไฟล์ของคุณ ผมใช้ 1 นิ้วแตะ3ครั้งแล้วกัน ตึกตึกตึก เนี่ยมาแล้วแล้วก็ปัดขวาไปหา
ปิดปุ่ม เปิดใช้งานเพื่อปิดมุมมอง โปรไฟล์ ปิดจุดการแจ้งเตือนปุ่ม
เนี่ยแท็บโปรไฟล์
ลบออกจากแถบทางลัด ปุ่ม
ลบออกจากแถบทางลัดมา
ลบออกจากแถบทางลัด ปุ่ม
เคาะไป ลบอีก
เตือน ลบโปรไฟล์ ออกใช่ไหม คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบโปรไฟล์ออกจากแถบทางลัดของคุณคุณสามารถหาได้ในภายหลังในเมนู
จะลบหมดเลยเหรอปัดขวาครับ
ยกเลิกปุ่ม
ไม่เอาครับ ไม่ลบและ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ยกเลิก ไม่ลบคราวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
โปรไฟล์ของคุณหัวข้อฟีดข่าวเลือกอยู่ โปรไฟล์ของคุณปุ่มทับ 2จาก 4
เนี่ยโปรไฟล์ของคุณก็ยังอยู่นะครับ ฟีดข่าวยังอยู่ การแจ้งเตือนยังอยู่ เอาอะไรที่ไม่ต้องการออกไป และอะไรที่ต้องการก็เก็บไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวบทเรียนนี้เราลบลบลบเพลินไป เดี๋ยวบทเรียนหน้ามาตามกันว่า เอ๊ะแล้วถ้านำกลับคืนนำกลับคืนนำกลับคืนเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็นคู่กันเนาะ ระบบปฏิบัติการ Android ก็จะมาแนะนำวิธีการด้วยเหมือนกันว่ามีกี่วิธีนะครับ ไปกันแล้วกับผมสิโชควรินันท์บริการหมอคอม 1414 Plus สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็สนุกสนานกับเรื่องราวของ IT ไปด้วยกันกับ ทาง โอ้ กับทางอะไรดี <laughs> ไปไม่ถูกเหมือนกันครับ บางทีก็แต่งๆไม่มีสคริปต์ไม่มีสตันไม่มี ส
Facebook
อะไรดี ไม่มีสตอ ไม่มีสะพานพอแล้วดีกว่าครับ ลาไปก่อนแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับผม